สืบเนื่องมาจากประเด็นร้อนของท่านเจ้าคุณ โดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากับการออกมาประกาศตามหาผู้สูญหายของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เนื่องในวันผู้สูญหายสากลโลก และก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังคงได้รับความสนใจ อีกทั้งก็ยังได้มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวด้อมของราชินีสุธิดา ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขานั้นจะพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้เป็นอย่างมาก และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการหายไปของท่านเจ้าคุณในขณะนี้ก็คือ เมื่อได้มีข่าวลือกันอย่างหนาหูออกมาว่า เธอนั้นอาจจะกำลังตั้งท้องอยู่ใช่หรือไม่ โดยในวันนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ไม่พลาด ที่จะได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้อีกครั้งว่า ที่บอกว่าน้องก้อยหายตัวไป เพราะท้องและเตรียมคลอดลูก โอ๊ยตื่นค่ะ คนที่พูดแบบนี้ แสดงว่าไม่ใช่รอยัลลิสตัวจริง น้องก้อยคือเจ้าคุณพระ คนที่พระมหากษัตริย์แต่งตั้ง เป็นถึงมเหสีคนที่สอง ถ้าน้องท้อง นั่นคือจะต้องอุ้มท้อง ลูกของพระมหากษัตริย์ จึงต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะนี่มันเป็นราชพิธี และเป็นเรื่องเกียรติคุณของสถาบันกษัตริย์ ดังนั้น เขาจะมาทำแอบแอบซ่อนๆทำไม แอบแอบซ่อนๆเพื่ออะไร นี่ไม่ใช่ละครช่องสาม แต่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับราชวงศ์และการสืบสันตติวงศ์ และก็แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นั้น ได้ถูกเผยแพร่ออกไป เราลองมาเช็คกันดูสิว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้น พวกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ท่านก็ยังคงอยู่ในวังทำงานใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละ ท่านคือนกน้อยในกรงทอง สุขสบายดี แค่ออกมาไม่ได้ ไปบวชหรือเปล่าคะแม่ นั่นก็ต้องบอกเพราะนางเป็นเมียกษัตริย์ อยู่ดีๆจะหนีไปบวชเฉยๆ หรือจะเป็นแบบนาอีทแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแม่ แล้วน้องไปไหนคะ ถูกทำโทษโดยไม่บอกกล่าวประชาชน แต่ก็ไม่แปลกใจ เพราะสถาบันกษัตริย์ทำตัวหมกเม็ดและซุกปัญหาใต้พรมอยู่แล้ว ความจริงเปิดเผยที่หลังตลอด ปีก่อนสั่งปลดยังประกาศปีต่อมา รับกลับคืนก็ประกาศมิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง กรรมของคนที่อยู่รายรอบ ที่พากันคิดไปต่างๆนานาได้ ก็เพราะรู้ๆกันอยู่ บ้านเรามันมีอะไรเหนือความคาดหมายอยู่ได้ทุกเรื่อง มีอะไรที่เขาอยากจะให้เป็น และเป็นไปไม่ได้บ้างล่ะ อยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ออกงานแค่นั้นเอง เสียภาพลักษณ์ของประเทศ รอยัลลิสตัวจริงจะรู้ว่าเสี่ยเป็นหมัน และลูกคนสุดท้ายก็คือปังปอน กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆ ถ้าสิริกิติ์ไม่หนุนให้มี เสี่ยไม่ยอมมีเด็ดขาด เพราะเขาทำหมันตอนอยู่กับยุวธิดา และการที่ได้ปังปอนมานั้น แสนจะยากลำบาก ทำให้เสียเข็ดหลาบไปนานที่ไม่แจ้งว่าท้องก็เพราะว่าไม่ตื่นเต้นว่าจะมีลูกเพิ่มอีกหรืออายคะแก่จนป่านนี้ยังไม่หยุดกามาราคะพักฟื้นศัลยกรรมติดคุกบวชดูแลองค์ทีที่เมืองนอกอยู่เยอรมันตุยแล้ว เราคิดว่าขิด ดูจากหน้าอีกคนยิ้มจนตาปิดเหมือนหมดคู่แข่ง โอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของท่านเจ้าคุณในขณะนี้นั้นซึ่งก็ยังคงมีสารพัดข่าวลือและก็สารพัดของการออกมาแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องราวของท่านเจ้าคุณในขณะนี้ยังคงร้อนแรงไม่มีแผ่วและก็ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเรื่องจริงๆอาจจะยังไม่มีอะไรก็ตามแต่ด้วยความที่ท่านนั้น เป็นถึงอีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 10และเรื่องนี้จึงทำให้หลายฝ่ายนั้นต่างก็พากันจับจ้อง และยังคงตามติดถึงสถานการณ์เรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดและสำหรับสถานการณ์ของท่านเจ้าคุณในขณะนี้นั้นซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากการออกมาพูดคุยในคลับเฮาส์ครั้งล่าสุดของคุณทักษิณชินวัตรโดยเขาได้ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นข่าวทางการเมืองในหลายๆประเด็นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจหลังจากที่ศาลได้มีคำสั่งพักงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ได้เกิดขึ้นมาในทันทีและสำหรับในมุมมองของคุณทักษิณชินวัตรเขาเชื่อว่า เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำกับการตั้งคำถามขึ้นไปอีกว่าเมื่อเราเดินทางมาถึงจุดที่เรามีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ซึ่งคนจำนวนมากต่างก็มองว่าบิ๊กตู่ไปบิ๊กป้อมมาซึ่งก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย และก็แน่นอนว่าเรื่องนี้คุณทักษิณชินวัตรเขายังคงมีความเชื่อที่ว่า บิ๊กตู่ต้องไปต่อไม่ได้อย่างแน่นอนอีกทั้งการยุบสภาก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอีกด้วย และนอกจากนี้เขาก็ยังได้ออกมากล่าวถึงคุณอนุทินชาญวีรกุลและเขาก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่าสนใจที่หลายฝ่ายนั้นต่างก็กำลังจับตามองกันอยู่ในขณะนี้ เพราะคุณอนุทินชาญวีรกุลเขาก็เป็นถึงอีกหนึ่งบุคคลที่ได้ถูกพุ่งเป้าและถูกจับประเด็นว่าเขานั้นอาจจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ เพราะเขาก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีบทบาทที่สำคัญและเป็นผู้ที่ใกล้ชิดคนสนิทกับทางราชสำนักไทยอีกด้วย ผมบอกได้เลยว่าอย่าไปเชื่อคุณอนุทินตอนแรกก็ประกาศยืนยันว่าไม่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่อยู่ฝ่ายสืบทอดอำนาจไม่เอาเผด็จการแต่ตอนหลังเป็นยังไงล่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ดังนั้นคนแบบนี้พูดยังไงก็ไม่เชื่อผมไม่ฟังครับ การเลือกเนี่ย ต้องเลือกคนในบัญชีก่อนถูกไหมครับ คนในบัญชีของฝั่งรัฐบาลเนี่ย ขณะนี้ก็เหลืออนุทิน ทีนี้มันอยู่ที่ว่าฝั่งรัฐบาลและสวจะเลือกอนุทินไหม ป้อมไม่ยอมป้อมไม่ยอมนี่ก็คือสวและพลังประชารัฐไม่เลือกอย่างน้อยแล้วถามว่า ฝั่งประชาธิปไตยจะเลือกไหม ไม่เลือก ผมฟังดูไม่มีใครเลือกแน่ เหลือมาฝั่งประชาธิปไตย ก็เหลือฝั่งของพรรคเพื่อไทย พรรคเดียว ฝั่งฝ่ายค้านเลือกไหม ฝ่ายค้านก็คงไม่เลือก ไม่เลือก ทีนี้เหลือว่าจะเลือกคนนอกไหม เลือกคนนอกก็ต้องเท่าไหร่ 2 ใน 3 ใช่ไหมครับ ทั้ง2สภารวมกัน 2 ใน 3 ของ2สภารวมกัน ก็เท่ากับประมาณ 500 โดยประมาณ แล้วทีนี้ 500 เนี่ย จะเอามาจากไหน ซึ่งคุณอนุทินก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าไม่เลือกคนนอกแน่นอน อย่าไปเชื่อแก ตอนนั้นแกก็บอกไม่เลือกประยุทธ์ วันนั้นแกก็บอกไม่เลือกประยุทธ์ วันนี้แกจะพูดอะไรก็พูดได้ เชื่อไม่ได้ วันนั้นแกบอกไม่เลือกประยุทธ์ ฝ่ายแกไม่เอาเผด็จการเด็ดขาดต้องประชาธิปไตยเท่านั้น สุดท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็แน่นอนว่าหลังจากที่คำกล่าวของคุณทักษิณชินวัตรในครั้งนี้ที่ได้กล่าวพาดพิงถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ได้ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก โดยในช่วงข้ามวันที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลเขาก็ยังได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่าผมได้ฟังคลิปที่เขาตัดมาแล้วท่านผู้ชมต่างหากคนระดับผมถ้ารุ่นใหญ่แบบนี้เอ่ยชื่อดีใจตายเลยท่านเป็นผู้บังคับบัญชาผม ผมพูดมาตลอดผมได้เป็นรัฐมนตรีก็เพราะท่านไม่ต้องมาถามหรอกผู้ใหญ่ติผู้ใหญ่พูดถึงผู้ใหญ่ว่าก็ถือว่าเป็นคำสั่งสอนเราก็ต้องมาดูตัวเราเองว่าเป็นไปตามที่เขาพูดไหมอะไรที่ท่านได้เตือนมาเราก็ไปดูสิว่าถ้าเราทำตาม หรือดัดแปลงวิธีการเราก็จะทำผมคิดถึงวันดีๆ ผมคิดถึงความเอ็นดูที่ท่านเคยให้ผม ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีการเมืองท่านก็คงเอ็นดูผมเหมือนเดิม และโลกนี้ก็คือละคร และเมื่อถามว่ามีโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ผลของการเลือกตั้งก็จะเป็นคำตอบของทุกอย่าง เราจะรอฟังผลของการเลือกตั้งเพียงเท่านั้น แม้ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่ช่างน่ารัก และอ่อนน้อมถ่อมตนซะจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังคงให้ความสนใจและสำหรับประเด็นของการยุบสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นมาหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอย่ากระพริบตากันเลยทีเดียว มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อประเด็นของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้มีการจับกุมสาวนุ้ยในคดีมาตรา 112 กับสาเหตุที่เธอนั้น ได้ออกมาร้องเพลงในหลวงโชคดีที่มีคนไทย และเรื่องนี้ก็ได้กลับมาได้รับความสนใจกันอีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งในวันนี้เธอก็ได้รับการประกันตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับประเด็นของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้น เรื่องนี้ทั่วโลกก็ยังคงเฝ้าตามติดและจับตามองถึงปัญหานี้กันอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ดูเหมือนกับว่าปัญหานี้จะยังคงเป็นเรื่องที่ปกติ และไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจากทางรัฐบาลไทย และนอกจากนี้อาจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้ออกมาจัดตั้งโครงการ 112 Watch ซึ่งระบุว่าเป็นการรวมตัวของผู้คนและองค์กรที่ให้คุณค่าต่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยกับทั่วโลก โดยมีจุดมุ่งหมายในการเรียกร้องให้มีการยุติการใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั่นเอง ในขณะที่สังคมโลกได้แสดงความกังวลใจเกี่ยวกับการใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 ที่มากเกินไป แต่ประเทศไทยก็ไม่ได้ใส่ใจถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่นัก ซึ่งเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสภาพของสังคมไทย อีกทั้งสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยในขณะนี้ก็ยังอยู่ในทางตรงกันข้าม โดยได้มีการอ้างอิงถึงการคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชาติไทย และนั่นก็หมายถึง สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนั่นเอง และเรื่องนี้ก็คงจะมีแค่เพียงความหวังว่าทางรัฐบาลไทยนั้นจะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้นำมาพิจารณาทบทวนและแก้ไขกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้